เอาล่ะสถานที่ต่อไปนะ ที่เราจะไปกันก็คือ วัดเทพธิดาราม เราไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง <laughs> ใช่ ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ในวัดเทพธิดารามแล้ว ซึ่งวัดเนี้ยเขาเรียกได้ว่าเป็นวัดที่ unseen แห่งหนึ่งของ Thailand เลย ปกติเนี่ยวัดแต่ละวัดเนี่ยเขาจะสร้างให้กับนายที่เป็นผู้ชายใช่ป่ะ แต่ว่าวัดเนี้ยพิเศษตรงนี้แบบว่าเขาสร้างให้กับนายที่เป็นผู้หญิง ถ้าจะสังเกตนะเนี่ย ประติมากรรมโดยรอบของวัดอะนี่ ก็จะเป็นผู้หญิงหมดเลย นี่เห็นไหมหุ่นปั้นนี่ก็จะเป็นผู้หญิง ถ้าเราเข้าไปในอุโบสถเลยอะเราก็จะเห็นว่ามี พระพุทธรูปหรือว่าเป็นรูปหล่อของภิกษุณีที่เป็นผู้หญิงเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เมื่อกี้นะได้เข้าไปในอุโบสถแล้วก็ได้เจอกับพระอาจารย์ และพระอาจารย์ก็ได้ให้ความรู้ว่าเป็นวัดที่เอ่อพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวสร้างให้กับเอ่อพระธิดาของท่านเป็นพระธิดาองค์โตคือกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ มีพระภิกษุณี ห้าสิบสอง รูป แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่แบบอ่อนช้อยแบบเหมือนผู้หญิง ส่วนพระอุโบสถใหญ่ก็จะเป็นของผู้ชายก็คือ
ใช่ ของของพ่อคนพ่อเนี่ยคนพ่อหรือว่ารอสาม
พ่อ เอ่อของรสาม
ใช่ ซึ่งพระอุโบสถใหญ่ก็คือเนี่ยทางนี้ ทางด้านนี้ส่วนพระอุโบสถเล็กหรือว่าสร้างให้กับพระราชธิดาของพระองค์ก็คือทางด้านนี้เนี่ยก็คือที่มีใช้ข้อมูล <laughs> ข้อมูลของทริปนี้เยอะมากจริงๆแน่นมากจริงๆ
ข้อมูลแน่น มาก จะเป็น documentary แล้ว
เป็นทริป เป็น walkvlog ประวัติศาสตร์เป็น documentary นะครับ
ที่สำคัญก็คือวัดนี้เนี่ยเป็นที่จำพรรษาของสุนทรภู่ที่เป็นกวีเอกของโลก
สุนทรภู่ด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งสุนทรภู่เนี่ยได้จำพรรษาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยแปดสิบสามจนถึง
โอ้โหเพื่อนจำได้อีกแล้ว
สองพันสามร้อยแปดสิบห้า และลาสิกขาเพื่อไปรับราชการต่อ คือที่เนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ด้วย ก็จะเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ตัดกล้องมาให้เพื่อนหน่อย
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ทีเนี้ยเขามี activity ให้เราเล่นกัน เป็นการทดสอบความรู้ภาษาไทย มาช่วยมดแดงเร็ว มดแดงผู้ได้
เป็นอันที่ยากที่สุด
เกรดเท่าไหร่คะภาษาไทย
หนึ่ง
สี่
เคยเรียนรู้สมัย
เอาล่ะเราออกมาจากวัดเทพธิดารามแล้ว แล้วคราวนี้ต่อไปเรากำลัง walk เดินมุ่งหน้าไปยังชุมชนบ้านบาตรอีกที่หนึ่งนะครับ โอเค ไปกัน
If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found.
เนี่ยซึ่งพอเราเดินเข้ามาเราจะได้ยินเสียงการทำบาตรของเขาเลยก็คือเสียงเคาะเหล็ก
จากที่ไปฟังคนในชุมชนบ้านบาตรเล่าเขาบอกว่าบ้านบาตรมีอายุมากกว่าสองร้อยปีแล้วแล้วก็คนในบ้านบาตรเหมือนดั้งเดิมจะเป็นชาวกรุงศรีอยุธยาที่อพยพมาเมื่อตอนเสียกรุงแล้วก็หลังๆพอมีโรงงานผลิตบาตรพระโดยเฉพาะทำให้ช่างฝีมือในบ้านบาตรก็น้อยลงไปเรื่อยๆ คนส่วนมากที่แบบสั่งบาตรพระจากบ้านบาตรก็คือจะเป็นพระสงฆ์โดยตรงหรือไม่งั้นก็จะสั่งเป็นของที่ระลึก
Wrapped up in your touch, feel so enamored.
ไปจะบอกว่าคนที่นี่เขาน่ารักมากถามอะไรคือเขาให้ข้อมูลเราทุกอย่าง
ใช่
แล้วก็แบบมีแนะนำด้วยนะบอกว่าลองไปทางนู้นสิอะไรแบบนี้เขามีตะไบบาทนะด้วยนะอะไรแบบนี้
สมมติว่าอยากได้ข้อมูลดีๆหรือว่าแบบอยากรู้เรื่องประวัติอะไรเงี้ย
ถาม
ถามเราว่าเราเชื่อว่าแบบทุกคนในชุมชนเนี่ยให้คำให้คำตอบเราได้
เอาล่ะก็ตะกี้ก็ จบไปแล้วนะครับกับการเดินสำรวจชุมชนบ้านบาตร
ค่ะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ก็ต่อไปเราก็หิวข้าวกันแล้วก็เลย จะไป
ไปร้านลั่นฟ้า ข้าวมันไก่เบตง ซึ่งอันนี้ตอบตอบสนองความต้องการส่วนตัวล้วนๆเพราะว่าเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่ใช่
ไม่ไม่ถามเพื่อนเลย
<laughs> เราก็เลยเลือกที่จะไปข้าวมันไก่เบตงร้านนี้เลยโอเค
หิวแล้ว
หิวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เอาล่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านข้าวมันไก่ลั่นฟ้าแล้ว <laughs> แต่ปรากฏว่า
แต่ว่า ร้านกำลังจะปิดแล้ว
ใช่ร้านปิดแล้วแต่ว่าอีกแต่หนึ่ง
ด้วยบุญ บุญของเราที่เราไปทำบุญกันมาเช้าเขามีข้าวกล่องขาย
ใช่
คือเขาว่าเก็บใส่กล่องแล้วเว้ยแล้วเราเราก็เราก็เลย
เออ
ก็เออกินก็ได้
กินที่อยู่ในกล่อง
แล้วก็ขอเหมือนแบบว่าขอเขานั่งกินหน้าร้าน
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าร้านเขาจะปิดแล้วอะปิดแบบปิดจริง
ใช่แต่ว่าพี่เขาใจดีไว้ยพี่เขาเรียกว่าอะไรอะ
จัดโต๊ะให้เรา
เอื้อเอื้อโตให้เรานั่งข้างนอก
สะอาด
ใช่ขอบคุณเรา การลั่นฟ้านะ
มาเร็วๆนะถ้าจะมากิน
I think we're close enough.
Could I lock in your love?
เยอะจังเลยมันน่ารัก
อร่อย
มัน
รู้ว่าข้าวมันไก่ร้านเนี้ยเขาเป็นข้าวมันไก่ที่อะไรวะแพงสุดในระดับ food มาเลเซีย
แต่น้ำจิ้มอ่ะไม่เหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่ทั่วไป
เป็นไง
เป็นรสชาติที่บรรยายไม่ถูกต้องมากินเอง
เออ
น้ำซุปหอมอร่อยมากน้ำซุปดีมากหอมหอมมากอ่ะหอมมาก
I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm
ฮัลโหลทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวมันไก่แล้วเราก็เลยจะมาหาของหวานกินกัน
ใช่ หวานกินกันต่อจ้า
เราก็เลยอยู่กันที่ Once Again Hostel แล้ว
หรือคาเฟ่เวอร์โดมนะจริงๆแล้วมันเป็นโฮสเทลแต่ว่าชั้นล่างอ่ะคือมันมี
เขาทำคาเฟ่ของหวาน
มันมีคาเฟ่ด้วย
ใช่
ร้านน่ารักมากต้องไปดู
เองงั้นก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ใช่ แล้วก็ตอบสนอง need เพื่อนหน่อย ทานอะไรกันจ้า
อยากกินแพนเค้กแล้วก็มันมีโดนัทแล้วก็มีบราวนี่ก็มีครัวซอง
อืม
แล้วก็มีอาหารอื่นๆ
สิ่งที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือเป็นฝาบาท
บาทพาเป็นเหมือนฝาบาทนะ
ฝาบาทที่มาจากบ้านบาตร แล้วก็ที่นี่เนี่ย Once Again Hostel เนี่ยเป็นการทำธุรกิจแบบ Inclusive Business ด้วย ก็
Inclusive Business ก็คือการที่เขาอะทำ business ร่วมกับชุมชน จะเห็นได้ว่าแบบข้างหลังที่มันเป็นฝาบาทอันเนี้ยเพราะว่าแบบเขา co กับชุมชนบ้านบาตรก็เลยแบบเหมือนเป็นคอนเซ็ปต์ของตัวโฮสเทลที่นี่ด้วยแหละ ก็เลยเอาฝาบาตรมาตกแต่งเป็นเหมือนแบบผนังข้างหลังเก๋มาก
แล้วก็ไม่ใช่แค่ฝาบาทด้วยแบบว่าพนักงานแล้วก็ธุรกิจต่างๆที่อยู่ในนี้ก็คือเป็น
ๆลิงก์กับชุมชนทั้งหมดเลย
ลิงก์กับชุมชนทั้งหมดคือเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลชุมชนทั้งหมดด้วยความคิดที่ว่าแบบว่าไม่ใช่ว่าเราอะจะประสบความสำเร็จอย่างเดียวแต่ต้องเป็นการประสบความสำเร็จที่พาคนรอบข้างประสบความสำเร็จไปด้วยได้เราก็เลยรู้สึกว่าที่นี่อ่ะแบบว่าช่วยสังคมที่แท้จริงแล้วก็แบบสามารถรวมธุรกิจกับ
อยาก
ชุมชนนะให้เป็นหนึ่งเดียวได้แล้วก็เลยประทับใจในที่นี่นี้มาก
เราเลยอยากมามากแล้วเราปิ่มมาก
นี่ก็คือสิ่งที่เราสั่งมาทั้งหมด คืออะไรบ้างใบชา
ช็อกโกแลตบราวนี่ ช็อกโกแลตเค้กช็อกมิ้นท์ไอติม
ใช่แล้วก็เป็นไอติม homemade ที่เขาทำเองแล้วก็แบบไม่มีสารปรุงแต่งแล้วก็อันนี้ก็คือ
เป็น homemade นะ
อันนี้ก็ homemade เหมือนกันนะของที่นี่
นม ใช่ทุกอย่าง homemade เลยแล้วแบบราคาก็ไม่แพงอ่ะแล้วแบบ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่เงียบสงบ
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ทุกๆคน
ราคาไม่แพงนะอันเนี้ยไม่ไม่เกินร้อย
มีก็มีคนมานั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ด้วย
ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งเราคิดว่าแบบเขาน่าจะพักข้างบน
ใบชาพูดอะไรหน่อยเป็นการส่งท้าย
ก็วันนี้เราพาทุกคนไปทัวร์
แต่เมืองเก่า
แบบวัฒนธรรมวัฒนธรรมแล้วอย่าลืมติดตามนะกดไลค์กด subscribe แชร์ให้ด้วยขอร้อง
Now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching on to you.